เป็นศูนย์การเรียนรู้ และได้รับการยอมรับในระดับประเทศ ประจวบคีรีขันธ์ตอนล่าง และ สาม
ไลฟ์สไตล์โดยมีชุมชนที่ได้รับการคัดใช้และประสบความสำเร็จได้ โดยเชื่อว่ามหาวิทยาลัยเอง
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ขอขอบคุณทุกภาคส่วน
My name's Napaswan Panarat. You can call me Pen. I'm in grade six at Wat Poloi School.
And my name is Kirima Budmin. You can call me Development Project for Small Schools in Pungsalon Campus Network. Grade one to grade two. Practicing.
และชื่นชมนะคะในส่วนของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่าน และก็มาทำความร่วมมือ ภายใต้ยุทธศาสตร์สี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่งการพัฒนาท้องถิ่น ตลอดระยะเวลา หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายที่เกี่ยวข้องดังที่กล่าวมารวมถึงองค์กรท้องถิ่นและชาวบ้านทำให้ชาวราชภัฏ Phetburi รู้จัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัด Phetburi
เพื่อพัฒนานวัตกรรมและการสื่อสารงานพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆสำคัญในการจัดงานในวันนี้ประกอบด้วย ข้อที่หนึ่งเพื่อสร้างความร่วมมือจังหวัด Phetburi และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ข้อสองเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรจะเกิดกลไกความร่วมมือในการสนับสนุนสร้างความเข้มแข็ง
เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi กับจังหวัด Phetburi และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้มีโอกาส ช่วยเหลือและแก้ไขในจังหวัดนี้ก็คงจะต้องติดตามในการจะช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของ
เลยแล้วกันนะครับ ขณะนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับเปิดแฟ้มนะครับสมุดแล้วก็ทำท่าจรดปากกานะครับลงขั้นตอนที่สองนะครับขออนุญาตเชิญทุกท่านนะครับออกให้สื่อมวลชนได้เห็นนะครับ นะครับตั้งเชิญสื่อมวลชนครับ นะครับและหยิบปากกานะครับทำท่าจรดปากกาลงบนเอกสาร เอ็ม โอ ยู ได้เลยครับทุกท่านพร้อมแล้วขอกราบเรียนเชิญสื่อมวลชนครับ
ในการนี้นะคะบุรีนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้ความอนุเคราะห์ต่อมหาวิทยาลัยและทำงานร่วมกันในอนาคตค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณ
ที่มีควรมีต่อการพัฒนา
ตอนนี้เราได้ต้นแบบแล้วนี่ก็คือศูนย์เรียนรู้ปีนี้โดยนโยบายท่านอธิการบดีท่านอธิการให้นโยบายคือไปทำศูนย์เรียนรู้ว่าแม้ไม่ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งไปแต่ตอนนี้เราเอาส่วนที่ทิ้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วตอนนี้มันมีถนนมีอะไรต่างๆเข้าไปเพื่อให้ผู้เนี่ย
ทางโบราณคดีทำมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีหกสามค่ะ
ราคาตอนนั้นตกต่ำมากครับกิโลละสามบาทนะครับจากความอนุเคราะห์จากท่านองค์มนตรีนะครับให้ผักยกโต๊ะนะครับน้ำยาในประสงค์นะครับ
แล้วเอาอะไร
ที่ทิ้งครับกับว่าที่ทิ้งเราเอามาทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ ตัวหนึ่งที่สร้างรายได้ดีๆคือผักยกโต๊ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวเจนจิราแพรลอย ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองสาขาการจัดการค่ะ
หนึ่งสองสาม
บางที่มันมันยาก ที่ ที่การไม่เกิดเดี๋ยวเดี๋ยวจะผมจะลอง
พัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ประจำ
การพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเป้าหมายการพัฒนาสี่ด้านคือ